สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับอ่าเรามี Nissan Urvan ครับมาชี้เป้ากันครับนะคันนี้เป็นตัว อี ยี่สิบสี่ ครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับนะพวงมาลัย power ครับ แอร์ดีครับทำใหม่นะก็ คอมแอร์นี่ใหม่ทั้งระบบครับ เย็นทั้งหน้าหลังนะครับนะเครื่องขับทางไกลได้นะเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ น้ำไม่ดันควันไม่มีนะครับนะคันนี้ความร้อนปกติครับเอกสารชุดโอนครบครับผม ภาษีนี่เพิ่งขาดต่อนะครับนะหนึ่งเดือนครับ อ่าเป็นภาษีปีหกสี่นะครับนะ รถ อ่าแจ้งเป็นป้ายเขียวนะครับนะก็เป็นประเภทตู้บรรทุกนะครับ จดบรรทุกเรียบร้อยแล้วสายแคมปิ้งนี่ใครอยากได้นี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เบาะเดิมมีให้ครบด้วยนะครับนะก็ ขอมาไว้เผื่อก็ดีครับนะแต่ปกติแล้วถ้าเป็นป้ายเขียวเนี่ยคือจะไม่ติดเบาะแล้วนะครับนะด้านหลังก็จะไม่มีนะเป็นหลังโล่งนะสายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่คงชอบครับสายแคมปิ้งนะครับนะหลังโล่งๆครับราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทใครมองหาเจ้า Urvan นะ อี ยี่สิบสี่ ก็ลองดูแล้วกันครับทรงสวยนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ เขายังให้ความนิยมกันอยู่นะ ใครที่เล่นรถตู้นะครับก็ลองดูเรื่อง อะไรเรื่องช่างดูครับนะใครที่ชอบแนวนี้นะก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับ โอเคครับใครตามหาอยู่ก็ลองดูนะเราเจอก็มา ชี้เป้ากันให้ครับติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะรถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ